สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจาะลึกมวย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า มองในแง่ดี เสี่ยหุยเชื่อความพ่ายแพ้ของศรีสะเกษต่อเจสซี่ จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาส สุรชาติพิสิทธิ์ วุฒินันท์ ผู้จัดการศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น เชื่อมั่น ความพ่ายแพ้ครั้งนี้จะช่วยพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้แน่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น เดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย หลังชวดการคว้าแชมป์โลก รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของสภามวยโลก ด้วยการพ่าย ที เค โอ ยกที่ แปด ให้กับเจสซี่ โรดริเกส นักชกวัย ยี่สิบสอง ปี ชาวสหรัฐอเมริกาเชื้อสายเม็กซิกัน ทีมข่าวไทยรัฐมีโอกาสได้พูดคุยกับเสี่ยหุย สุรชาติ พิสิทธิ์ วุฒินันท์ ทันทีหลังเดินทางมาถึง การแพ้ครั้งนี้น่าจะเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เพราะเดิมทีนั้นศรีสะเกษหาคู่ชกยากมาก โรมัน กอนซาเลส และฮวน ฟรานซิโก เอสตาดา ไม่ยอมชกด้วย แต่เมื่อเจ้าแหลมแพ้คราวนี้ใครๆก็อยากจะมาต่อยด้วย เพราะว่าชื่อดีและโอกาสชนะก็มีเยอะขึ้น เสี่ยหุยกล่าวเริ่ม ฉะนั้นน่ะ โปรแกรมจากนี้ก็จะไม่ทิ้งห่างมาก ส่วนการอุ่นเครื่องก่อนไปสหรัฐอเมริกาอีกหนึ่งรอบ ยังไม่ได้คิดอะไร ขอรอสภาพความพร้อมหลังเข้าแคมป์ก่อน ถ้าเรานั้นพร้อมเมื่อไหร่ ก็จะบอกไปทางแมชรูมทันที ผู้สื่อข่าวสอบถามถึงเรื่องของกรรมการว่าตัดสินเป็นอย่างไร เสี่ยหุยกล่าวว่า กรรมการก็บ้านใครบ้านมัน เราก็เจออะไรเยอะ แต่บางทีน่ะก็พูดไม่ได้ ทั้งนี้เจ้าแหลมยังมีสัญญากับ แมชรูมอีกหนึ่งไฟท์ หากชกชนะก็มีโอกาสที่จะได้ขึ้นไปชิงแชมป์โลก ตามคำบอกของเอ็ดดี้ เฮิร์น โปรโมเตอร์ แมชรูม อีกครั้งหนึ่ง ความคืบหน้า อำนาจชี้สาเหตุศรีสะเกษพ่ายเจสซี่ แนะสองวิธีทวงเข็มขัดแชมป์โลก อำนาจรื่นเริง อดีตกำปั้นแชมป์โลก ออกมาชี้สาเหตุที่ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น แพ้ให้กับเจสซี่ โรดริเกซ พร้อมชี้สองวิธีทวงเข็มขัดกลับคืนมา ความเคลื่อนไหวหลังจากที่ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น กำปั้นอดีตแชมป์โลกชาวไทย สองสมัย แพ้ ที เค โอ ให้กับเจสซี่ โรดริเกซ เจ้าของแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ของสภามวยโลก ในยกที่ แปด ทำให้เจ้าแหลมเสียสถิติแพ้น็อกหนที่สอง จาก ห้าสิบเจ็ด ไฟท์ที่ขึ้นสังเวียน ขณะที่เจสซี่โรดริเกสยังคงทำสถิติไร้พ่าย ชก สิบหก ไฟท์ชนะรวด วงเล็บชนะน็อก สิบเอ็ด ไฟท์ ล่าสุด อำนาจรื่นเริง อดีตแชมป์โลก รุ่นฟลายเวท สหพันธ์มวยนานาชาติ หรือ ไอ บี เอฟ มองว่ามีหลายสาเหตุที่ทำให้ศรีสะเกษพ่ายแพ้ แต่ก็พร้อมเป็นกำลังใจให้กลับมาให้ได้ โดยชี้แนะสองแนวทาง คือควรจะไปลงนวมกับนักชกทีมชาติ สอง คือต้องเอาวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วย อำนาจกล่าวว่า ไฟท์ล่าสุดน่ะ ผมได้ดู ก็เห็นว่าน้องแผ่วลงไปเยอะ การป้องกันตัวก็หลวมไปเยอะ ไล่เขาไม่ทันน่ะ ผมเคยบอกแหลมแล้วว่า ถ้าจะชิงแชมป์โลก ต้องไปลงนวมที่แคมป์ทีมชาติอย่างเดียว เหตุผลเพราะแหลมเป็นมวยที่ช้า ถ้าไปลงนวมกับพวกทีมชาติ จะสามารถปรับระดับความเร็วได้ หรือไม่ก็สลับค่ายซ้อม ทำอย่างไรก็ได้ให้เร็วกว่านี้ อย่างไฟท์นี้น่ะที่ผมเห็นก็คือ ช้า หมัดแยบไม่มี หมัดนำไม่มี เดินเข้าไปทื่อๆ แต่ยังมีโอกาส ถ้าอยากเอาแชมป์โลกกลับมา เชื่อพี่ให้ไปลงนวม ทีมชาติจะได้แชมป์แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อพี่ลงนวมทีมชาติน่ะ กระชากแชมป์กลับมาได้อย่างแน่นอน ผมเป็นแชมป์โลกตอนอายุ สามสิบห้า ปีเหมือนกัน ดังนั้นผมเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม ถ้าน้องยังมั่นใจว่าจะชกต่อ ผมขอบอกว่า สองสิ่งที่ต้องทำ หากยังหวังที่จะทวงแชมป์โลก หนึ่งคือต้องไปลงนวมกับทีมชาติ สองคือต้องเอาวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนัก ความคืบหน้า มันคืออะไรกันบัวขาว ตั้งข้อสงสัยหลังจบไฟท์ล่าสุด แฟนมวยแห่คอมเมนต์เพียบ เพจของบัวขาวบัญชาเมฆ นักมวยชาวไทยชื่อดัง ตั้งข้อสังเกต ข้อสงสัย หลังจบไฟท์ล่าสุด มีแฟนมวยเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก ความเคลื่อนไหวหลังจากที่บัวขาวบัญชาเมฆ ยอดนักชกชาวไทยชื่อดังวัย สี่สิบ ปี เอาชนะคะแนน ดิมิทรี วารัต นักชกชาวเบลารุส วัย สามสิบสาม ปี คว้าชัยชนะอย่างสวยงามในคู่เอกของศึกเวิลด์ไฟท์ทัวร์นาเมนต์ รายการเวิลด์ไฟท์ทัวร์นาเมนต์ ที่สนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโซ กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา ทั้งนี้หลังจากการชกดังกล่าว ก็มีคอมเมนต์จากชาวแฟนมวยมากมาย บางรายก็ให้กำลังใจว่ายังชกได้อย่างยอดเยี่ยม แม้จะอายุเยอะแล้ว แต่บางคนน่ะก็มองว่าถึงเวลาหรืออย่างที่บัวขาวจะแขวนนวม เพราะยังไงก็ถือเป็นตำนานของวงการมวยไทยไปแล้วเรียบร้อย ล่าสุดทางเพจของบัวขาวได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า นิยามตำนานมวยไทยมันคืออะไรกันครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมบัวขาวว่าเป็นหนึ่งในตำนานของนักชกมวยไทย ยกตัวอย่างเช่น ตำนานมวยไทยคือนักมวยไทยที่ถูกกล่าวขานว่าคือนักสู้ผู้ไม่เกรงกลัวผู้ใดผู้ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทย ในเชิงการต่อสู้ได้ครบเครื่องตามแบบฉบับมวยไทยแต่โบราณและ หนึ่งในนั้นผมขอยกให้พี่บัวขาวคือหนึ่งในตำนานที่ยังหายใจอยู่และยังยืนหยัดเป็นยอดนักมวยไทยที่หาผู้ใดมาเทียบเคียงได้ครับ ในแง่คิดส่วนตัวผม คุณคือสุดยอดของนักมวยอีกท่านหนึ่งที่จะส่งต่อสู่ลูกสู่หลานเล่าสู่กันฟังในนามของขุนศึกมวยไทยมวยบู๊ดุเดือดที่ชอบที่สุดความคืบหน้านักมวยเบลารุสเผยสิ่งที่ไม่พอใจหลังแพ้บัวขาวบัญชาเมฆที่กัมพูชา ดิมิทรี ราวัตกำปั้นเบลารุสเผยสิ่งที่ไม่พอใจหลังแพ้ให้กับบัวขาวบัญชาเมฆ นักชกขวัญใจชาวไทยศึกเวิลด์ไฟท์ที่กัมพูชากำปั้นเบลารุสเผยสิ่งที่ไม่พอใจหลังแพ้กับบัวขาวหลังจากที่หวนคืนสังเวียนอีกครั้งในรอบสามปีของบัวขาวบัญชาเมฆนักชกขวัญใจชาวไทยวัยสี่สิบปีล่าสุดบัวขาวขึ้นชกกับ ดิมิทรี วารัตกำปั้นจากเบลารุส วันที่หกกรกฎาคมหกห้าในรายการมวยเวิลด์ไฟท์ทัวร์นาเมนต์ ที่สนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโซกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา โดยการชกไฟต์นี้บัวขาว ยอดนักมวยคนดังนั้น ในคู่เอกของรายการ World Fight Tournament ซึ่งได้ขึ้นชกท่ามกลางสายฝน ซึ่งผลการชกเมื่อครบสามยกบัวขาวที่ออกอาวุธได้อย่างหนักหน่วงและเข้าเป้ากว่าเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนดิมิทรีวารัต กรรมการชูมือให้กับบัวขาว บัญชาเมฆเอาชนะกำปั้นชาวเบลารุสวัยสามสิบสามปีในไฟต์นี้ไปได้ ทว่า เหมือนแมตช์จบคนแพ้เหมือนว่าจะไม่พอใจเพราะล่าสุดดิมิทรีวารัตนักมวยชาวเบลารุสที่แพ้ให้กับนักชกชาวไทย หลังดวลกันสามยกในกติกา คุณคแม ออกอาวุธได้หมดคือหมัดเท้าเข่าและศอกออกมาโพสต์คลิปจากการแข่งขันพร้อมข้อความผ่านอินสตาแกรม ด้วยวารัต ที่ดูเหมือนว่าไม่พอใจกับสภาพอากาศที่มีฝนตกลงมาจนทำให้พื้นลื่นและชกไม่ถนัดนัก ส่วนอีกเรื่องคือ การพักระหว่างยกที่ยาวนานถึงสามนาทีซึ่งเขาระบุข้อความประมาณว่า เขาไม่ได้ไม่พอใจกับคำตัดสินแต่ขอพูดถึงสภาพอากาศ มาดูไฮไลท์ความยุ่งเหยิงกัน ผมไม่ได้หมายถึงผลการตัดสินนะ แต่ขอพูดถึงสภาพอากาศหน่อยเถอะ และการพักระหว่างยกที่ยาวนานถึง สาม นาที ถ้ามีต่อยกที่สี่ ผมก็จะไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอน ขอบคุณเพื่อนๆ ครอบครัวและแฟนๆ ที่สนับสนุนผม นักชกชาวเบลารุส วัย สามสิบสาม ปี ระบุ